ของคู่กันค่ะ เมนู ลาบหมูกับส้มตำของคู่กันค่ะพี่น้องจ๋าเป็นเมนูที่ประจำบ้านหลังนี้ไปแล้วค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้องมื้อนี้เอามาโชว์พี่โชว์น้องค่ะ บ่มีเวลานั่งกินเด้อค่ะแต่ลาบหมูฝีมือยายหนูค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เมนูคู่กันนะคะ นี่ลาบหมูค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บปะคะลาบหมู เมนูคู่กันกับส้มตำค่ะ ทำเองกินเองค่ะพี่น้องจ๋าเป็นตาแซ่บปะค่ะมามาจ้ามาทุกคนค่ะพี่น้อง มากินส้มตำ กับลาบหมูค่ะเมนูคู่กันค่ะมาเป็นคู่นะคะผักกับเขาอาจจะบ่หลายค่ะมีผักกาดขาวค่ะพี่น้อง ผักบ่หลายบ่ได้ไปตลาดนะคะกินตามมีตามในตู้เย็นนี่แหละค่ะ ลาบหมู ลาบหมูอร่อยอร่อยนะคะนี่ค่ะหน้าตาเป็นตาแซ่บปะคะ ลาบหมูทุกอย่างร่วมมิตรเข้าไปเลยค่ะแซ่บหลายวิธีทำยายก็เฮ็ดให้เบิ่งละค่ะมื้อนั้นแต่ว่าเมนูนี่เป็นกลายเป็นเมนูหลักของบ้านค่ะนะคะ เมนูหลักของบ้านคือลาบหมูนะคะ มาคู่กันกับส้มตำค่ะพี่น้องมาเป็นแพ็คคู่นะคะ ส้มตำยายก็เฮ็ดเองค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่คะ มาได้อจ้าเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำกันกับยายข้าวเหนียวบ่ทันได้อุ่นค่ะ ข้าวเหนียวอัน สีดำสีนิลบ้านเฮาเอิ้นเนาะยายนึ่งแล้วมื้อนั้นแต่ว่ายายบ่ทันได้อุ่นค่ะอยู่ในกล่องบ่ทันได้เอาออกจากตู้เย็นค่ะยายจะนึ่งไว้เต็มหวดแล้วยายก็สิ แบ่งแบ่งใส่ถุงแล้วเวลาเฮาจะกินเฮาจังมาอุ่นนะคะทีละถุงทีละถุงค่ะพี่น้องนะคะคือการใช้ชีวิตของเฮานะคะ ง่ายๆค่ะคือแบบว่าเวลาเฮาจะกินเฮาจังมาอุ่นค่ะพี่น้องเมนูคู่กันค่ะพี่น้องพุ่นนะโอ้ยลาบหมู เมนูคู่กันนะคะ อยู่ในครัวคือเก่าค่ะพี่น้องนี่ลาบหมูนี่ก็เป็นตาแซ่บปะคะ นี่แหละค่ะคือเมนูคู่กันนะคะแซ่บแซ่บนัวนัวค่ะพี่น้อง มาได้จ้าเด้อมื้อนี้มากินลาบหมู ลาบหมูกับอัน ตำบักหุ่งค่ะพี่น้องเมนูมาคู่กันค่ะมื้อนี้ผักบ่หลายอยู่ในห้องครัวนี่แหละค่ะ มามามาจ้าทุกคนมากินข้าวนำยายเด้อ กินข้าวอยู่ในห้องครัวนี่ละจ้ามื้อนี้นะคะมาได้จ้าเด้อแซ่บนัวอยู่ห้องครัวนี่ละค่ะ เป็นตาแซ่บหลายบ่คะพี่น้องผักบ่หลาย ผักตามมีตาม <laughs> ตามที่บ่ได้ออกอันไปตลาดเนาะค่ะ หากินในตู้เย็นนี่ละมีแค่ผักกาดขาวกับพี่น้อง เมนูแซ่บนัวมาคู่กันค่ะ ลาบหมูค่ะพี่น้องลาบหมูลาบหมูกับส้มตำนะคะยั่วๆค่ะมาเด้อค่ะ นี่ค่ะเมนูมา ส้มตำใหญ่ แต่แซ่บปะคะตำใส่ถั่วใส่ปลาร้าเฮานี่นะคะ ใส่แครอทเข้าไปตำยั่วยั่วเข้าไปโอ้ยเห็ดง่ายๆพี่น้องจะเป็นแซ่บเป็นนัวค่ะมาเด้อค่ะเด้อมากินแซ่บนัวค่ะแซ่บนัวเมนูคู่กันค่ะลาบหมู ลาบหมูกับส้มตำนี่มาค่ะมามากินน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้าไปแล้วค่ะคลิปนี้ก็ได้เนาะค่ะเอาลาบหมูกับส้มตำเมนูคู่กันมาฝากค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ